บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ วัยลุลลิกุลลิฮุมะซะติลลุมะซะ ความหายนะจงประสบแด่ทุกผู้นินทาและผู้ใส่ร้ายผู้อื่น อัลลซียะมะมาละวะอัดดะดะ ซึ่งเขาสะสมทรัพย์สมบัติและหมั่นนับมันอยู่เสมอ ยะซะบุอันนะมาละฮูอัคลาดะ โดยคิดว่าทรัพย์สมบัติของเขานั้นจะทำให้เขาอยู่ได้ตลอดไป กัลลา ลยุมบะซันนะฟิลฮุตามะ มิใช่เช่นนั้น แน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในไฟนรก วะมาอัดรอกะมัลฮุตามะ และอะไรเล่าที่ทำให้เจ้าได้รู้ว่าไฟนรกอัลฮุตามะนั้นคืออะไร นารุลลอฮิลมุกอดะ คือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดให้ลุกโชน อัลลตี ตัตลิวอะลัลอัฟอิดะ ซึ่งมันจะลุกไหม้เข้าไปในหัวใจ อินนะฮาอะลัยฮิมมุศอดะ แท้จริงมันจะลุกไหม้คุมบนพวกเขาอย่างมิดชิด ฟี อามัดิมมุมัดดะดะ อยู่ในสภาพของเสาสูงชะลูด